สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์นะครับ วันนี้อยู่นอกสถานที่นะครับ ผมก็มาดูแมตช์อุ่นเครื่องนะฮะนัดพิเศษ Energy ครับ 2023 ระหว่างทีมสโมสรจากไทยแล้วก็นครราชสีมานะฮะแต่ว่าวันนี้ระหว่างเดินทางมานะฮะผมก็นั่งดูเกมการแข่งขันโอ้โหต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้าง ช็อกไหมช็อกนิดหน่อย <laughs> นะฮะนั่นก็คือเกมในวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกม 2023 นะฮะที่ประเทศจีนนั่นเองก็แข่งขันกันไปคู่แรกของวันนี้เป็นวันที่2การแข่งขัน แล้วก็เป็นเกมคู่บิ๊กแมตช์เลยทีเดียวนะฮะนั่นก็คือทางด้านของเวียดนามลงสนามเจอกับทางด้านของเกาหลีนะครับผมก็ทั้งสองทีมเนี่ยเขาเจอกันมาแล้วนะครับในศึกชิงแชมป์เอเชียที่โคราชนะครับผมซึ่งแมตช์เนี้ยมันสำคัญนะครับเพราะว่าผู้ชนะเนี่ยอย่างที่เราวิเคราะห์กันไปว่ามันมีโอกาสที่จะเข้าถึงรอบรองชนะเลิศได้เลยนะครับเพราะว่ารอบ2เนี่ยเดี๋ยวเขาต้องไปเจอกับทีมที่มาจากสาย A ซึ่งก็มีจีนแล้วก็เกาหลีเหนือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสมาก ถ้าเกิดว่าผู้ชนะที่เป็นแชมป์กลุ่มของกลุ่ม C เนี่ยนะฮะจะเข้าสู่รอบต่อไป ซึ่งเมื่อวานเนี่ยเวียดนามเขาลงสนามเกมแรกมาแล้วเขาเจอกับทางด้านของเนปาลนะครับผมซึ่งก็ ไม่มีปัญหานะครับเวียดนามก็สามารถชนะไปได้นะครับ3-0 เซตส่วนวันนี้เนี่ยถ้าฝั่งของเกาหลีแล้วก็เวียดนามเขาก็กลับมาเจอกันนะครับซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะครับผู้ชนะมันมีโอกาสสูงมากที่จะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเกมการแข่งขันคู่นี้นะฮะก็ผมหาลิงก์ดูจนได้นะครับผมซึ่งก็ต้องขอบคุณนะฮะผมไม่ได้ดูเกมการแข่งขันในคู่นี้นะฮะคือต้องบอกว่าเกมใน2เซตแรกเนี่ยนะครับมันก็ไม่ต่างอะไรกันเลยกับเกมที่ชิงแชมป์เอเชียนะครับเป็นทางด้านของเกาหลีที่เล่นได้ค่อนข้างดีกว่าเลยนะครับผมคือเกาหลีเองเนี่ยเขาก็ส่งตัวหลักที่เขาเคยใช้ลงแข่งขันในชิงแชมป์เอเชีย หรือไปถึงในศึกคัดโอลิมปิกที่ผ่านมานะครับอย่างคังโซวีนะครับอย่าง อีซอนอูหรือแม้แต่ปักจองอาอันนี้ก็เป็นตัวหลักของทางเกาหลีที่เขาส่งลงสนามขณะที่เวียดนามก็นำมาโดยเจนที่ทันทุยนะฮะหัวหน้าทีมเกียวจริงแล้วก็เจนตูลินวันนี้ก็ได้ลงสนามเป็น 6 คนแรกด้วยนะครับเซตแรกโอ้โหสบายๆชิวๆนะฮะเกาหลีชนะไป 25-16 นะฮะเกาหลีมีข้อผิดพลาดค่อนข้างน้อยนะฮะแล้วก็เกมการแข่งขันของพวกเธอเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ดีอย่างมากนะครับทำเสิร์ฟได้ดีบอลรับเสิร์ฟก็ดีนะครับเวียดนามเนี่ยจะเสียเรื่องตรงนี้แหละนะครับเรื่องของเกมรับเสิร์ฟแล้วก็เกมรุกก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเซตแรกเนี่ยชนะไป 25-16นะสำหรับเกาหลี ส่วนเซต2เหมือนจะสูสีสูสีนะฮะแต่ว่าพอได้เล่นกันไปสักพักหนึ่งนะฮะเกาหลีก็ยังมีความแน่นอนความเด็ดขาดที่ค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับทำให้เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ 25-22 นำไป 2-0 เซตนะฮะสถานการณ์คุ้นๆไหมฮะ <laughs> สถานการณ์คุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับผมก็หลังจากนั้นนะครับเข้าสู่เซตที่3นะคือทั้งสองทีมต้องบอกว่าเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นค่อนข้างน้อยมากในเกมนี้นะครับคือทั้งเกาหลีแล้วก็เวียดนามใช้ชุดหลัก6คนแรกลงเล่นแทบจะตลอดทั้งเกมเลยนะครับซึ่งเซตที่3เนี่ยเกมมันก็สูสีเหมือนกันในเซตที่2นะแต่กลายเป็นว่าช่วงท้ายเกมกลายเป็นฝั่งของเวียดนามที่เขาเริ่มที่จะทำแต้มขึ้นนำได้นะครับทำแต้มทำงานได้ดีกว่านะครับแล้วก็เป็นฝ่ายเฉือนชนะไป 25-22 คะแนนนะครับก็ไล่ขึ้นมาเป็น 1-2 เซตนะครับสถานการณ์มันยิ่งค่อนข้างที่จะตอกย้ำนะฮะซ้ำเติมว่าเฮ้ยมันคุ้นๆมันคุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับผมนะหลังจากนั้นเกมในเซตที่ 4 กลายเป็นว่าทั้ง2ทีมก็ยังสูสีกันในช่วงต้นเกมนะครับก่อนที่ทางด้านของ เวียดนามเนี่ยจะเริ่มที่จะฉีกแต้มนำในช่วงท้ายๆเกมนะครับ ช่วงกลางๆเกมเนี่ยเวียดนามก็นำได้แล้วนำอยู่ 2-3 แต้มคือตอนนั้นเหมือนกับว่าเกมรุกของเกาหลีเริ่มที่จะตีได้ไม่เด็ดขาดบวกกับจังหวะเกมรับของเวียดนามมาเริ่มที่จะเหนียวมากขึ้นแล้วก็จังหวะ counter attack ก็ทำเกมได้ดีมากขึ้นนะครับทำให้เกมของเกาหลีนะฮะก็หลุดไปนะฮะในช่วงท้ายเกมตอนท้ายๆเหมือนจะไล่ขึ้นมาได้แต่ว่าก็ไม่ทันแล้วก็เป็นทางของเวียดนามที่เอาชนะไปนะครับ25-22 เสมอกัน2-2 เซตมัน ผมบอกว่าชัดมากชัดสุดๆ หลังจากนั้นในเซต5นะครับเวียดนามทำได้ดีกว่านะฮะคืออาจจะมีแค่ต้นเกมที่เกาหลีออกสตาร์ทได้ดีนำไป 3-1 นะแต่ว่าหลังจากนั้นนะฮะเวียดนามเขาก็เริ่มที่จะทำเกมได้ดีเกาหลีมาพลาดในช่วงท้ายที่รู้สึกว่า เกมรุกอะพวกเธอทำได้ไม่ดีนะครับเรื่องของ บอลรับเสิร์ฟบอลเสิร์ฟผมว่าตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรมันจะอยู่แค่เกมรุกจังหวะสุดท้ายเท่านั้นเองที่ทางเกาหลีปิดไม่ลงนะครับขณะที่เวียดนามเนี่ยตัวบุกเขาค่อนข้างดีนะคือบอลสั้นอย่าง เจนทีบิ๊กทุยเบอร์ 9นะครับหรือแม้แต่ทันทุยเนี่ยเขาดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตูลินก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่ทำผลงานได้ดีนะครับก็การว่าเซตที่5เนี่ยเวียดนามขึ้นนำได้นะฮะหลังจากที่โดนนำไป 3-1 ใช่ไหมหลังจากนั้นเขาก็นำตลอดจนกระทั่งตอนท้ายก็เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ที่คะแนน 15-11 นะครับจะมีบางช่วงที่เกาหลีไล่ตีเสมอได้แล้วก็มีขึ้นนำได้บ้างแต่ก็แป๊บเดียวนะครับเวียดนามเขาก็กลับมาเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ก็ต้องบอกว่าเป็นแมตช์ที่ สุดยอดสำหรับเวียดนามจริงๆในแมตช์นี้นะครับในศึกเอเชียนเกม 2023 ที่เมืองจีนนะเป็นเวียดนามที่แซงกันมาเอาชนะเกาหลีไป 3-2 เซตเป็นชัยชนะที่ต้องบอกว่าสุดยอดของพวกเธออีกหนึ่งเกมนะครับย้ำชนะต่อเกาหลีไปได้ 3-2 เซตแต่ก็ต้องบอกว่าแม้จะเป็นการคว้าชัยชนะแต่มันก็ไม่ง่ายสำหรับทางด้านของเวียดนามนะคือแบบก็ต้องลุ้นเหนื่อยเลยทีเดียวกว่าจะกินเกาหลีลงนะฮะแต่ว่าก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะครับสามารถเอาชนะไปได้ 3-2 เซตสำหรับทางด้านของเวียดนามนะครับพอผู้เล่นทำแต้มสูงสุดในเกมนัดนี้นะครับ ก็เป็นทางด้านของเจินที่ทันทุยของเวียดนามนะครับทำไป 24 คะแนนด้วยกันรองลงมานะครับเป็นคังโซวีของเกาหลีทำไป 23 คะแนนขณะเดียวกันปักจองอาทำไป 18 คะแนนด้วยกันนะครับ เวียดนามจะคว้าชัยชนะไปได้ทั้งหมด 2 เกมด้วยกันนะครับตอนนี้พวกเธอก็คว้าแชมป์ของกลุ่ม C เป็นที่แน่นอนแล้วผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มรอบที่2นะครับผมรอบที่2เนี่ยจะไปอยู่กับทีมที่มาจากสาย A นะฮะนั่นก็คือจีนแล้วก็เกาหลีเหนือน่าจะเป็นเกาหลีเหนือนะครับผมก็น่าจะเป็นประมาณนี้สำหรับเกมการแข่งขันในรอบที่2ซึ่งเวียดนามเนี่ยจะไปเจออันดับ2ของกลุ่ม A ก่อนถ้าชนะได้โอกาสเข้ารอบรองชนะเลิศก็ค่อนข้างสูงมากนะครับผมขณะที่เกาหลีเองตอนนี้พวกเธอยังไม่เข้ารอบนะก็ต้องไปลุ้นกับเกมกับเนปาลในนัดต่อไปนะครับซึ่งก็น่าจะผ่านได้นะครับผมซึ่งก็เดี๋ยวคงต้องไปลุ้นกันอีกทีแต่ว่ารอบที่2ก็ถือว่าเป็นงานหนักสำหรับเกาหลีนะอาจจะต้องหล่นไปเล่นในรอบจัดอันดับอีกปีหนึ่งนะฮะสำหรับเกาหลีนะฮะของ โฮเซซ่าเอนันเดสกอนซาเลสนั่นเองนะครับถือว่าเป็นแมตช์ที่พวกเธอก็สู้เต็มที่แต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะผ่านเวียดนามได้ในปีนี้ทั้ง2เกมเลยทีเดียวนะครับผมก็แสดงความยินดีกับเวียดนามแฟนคลับเวียดนามด้วยนะครับที่อย่างน้อยตอนนี้พวกเธอเข้ารอบ2แล้วก็โอกาสที่จะเข้ารอบลึกกว่านี้มีค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับผมประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กับช่องเราเวเล่ของเราด้วยนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ